ตัว ปลาไหลซิ่งนะเกาะเกี่ยวไหมนะ เดี๋ยว โอ้โดน โดนแน่นอน กัดอย่างโหดฮะ ชอบอู้ ยอด จ้า ไซส์โอเคครับผมตัวนี้ ผมเจอกันกับผมอีกแล้วผมเจดโอเวอร์โรดนะครับก็วันนี้นะเช็คหมายใหม่นะครับผมเป็นหมายปลาช่อนปลากระสูบลองดูนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะ หมายสวยมากตรงนี้ข้างในเป็น คลองน้ำเรียบคลองน้ำเปิด Google Map มานะสวยอยู่นะนี่ จะได้ลุ้นอยู่นะครับเดี๋ยวลองพอดีเห็นมันเป็นน้ำไหลนะ ข้างคลองชลประทานนะครับคลองส่งน้ำนะเนี่ย ยาวๆเลย จะลองเช็ค กระสูบดูครับผม ไปทาง <laughs> ลำบากหน่อย สวยอยู่นะครับน้ำ โอ้มาจากข้างบนเลยครับผมดู ลองดูครับผมว่าจะมีผลงานไหมไปใช้เป็นกระดี่ก่อนนะครับผม เห็นน้ำสวยลองแวะเช็คดูก่อนครับ มีตัวไม่มีตัวค่อยว่ากัน <laughs> 10-20 นะครับ กะว่า มาเช็คชะโดนะ จะมีไหม ขยับลงไปข้างล่างดู จะได้ลุ้น ชึบ สุดปลายน้ำดิ เงียบเงียบ เดี๋ยวเราไปเช็คหมายปลาช่อนชะโดดีกว่านะครับผมไป หมานบ่ครับ
โอ้ยตึกเอาบ่พอ
อ๋อเจ พ่อปลาโดมันน้องใดมันขึ้นหลายๆ
ตัวนึงสวบเนี่ย
ขึ้นจิบบ่ครับ หน้าอันนี้น้ำมันยุบลงมันบ่พ่อ
แม่น
เมื่อกี้ท่วมฮอดพี่บ่ ท่วมเบิด10 ไม้ เฉยมากกับกบยาง นี่ครับนะแกตกเหยื่อสดนะครับปลาไหลซิ่ง <laughs> สายสดไม่อดแน่นอนครับ ปิ่งมากฮะ ดู อย่า ถือว่าใส่เคลอยู่นะครับ <laughs> ลืมกด record นะครับผมพอกด record ก็แบบเป็นโหมดแบบ timelapse ไปนะครับขออภัยนะครับผมถือว่ามาเช็คหมายนะ ชา ใส่โอเคครับผมตัวนี้ เราลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กัดเหยื่อปลอมครับ <sighs> ลุย รอบนี้ record แน่นอน โอเค ใครครับ ได้ตัวหนึ่งแล้ว แม่ครับ กลับมากัดอยู่นี่เลยนี่ แม่นนี่ดูดอยู่นี่เลยครับจะเอาเงี้ยขึ้นแล้วนี่ นี่ดูดอยู่นี่เลย อยู่ตัวหนาเลยครับพอคิดว่ามันนี่มา กัดไหม แม่นลองตีเบิ่ง มาดูป่ะครับ โอ้โดน โดน โดนแน่นอน มา กัดอย่างโหด ชอ ชอ อู้ ตัวนี้กัดโหดมาก อู้ ไซส์ 3-4 ไม่ใช่นะ อู้ ไปมาเลยครับแต้มที่2ติดๆเลยครับ ตัวนี้เล็กก่อนแน่นอน ไป อู้ ย้ำอยู่ 2-3 ไม้มาแล้ว เดือดเดือด งัดมือเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับ มา แก้มแตกแล้ว โลกว่าเกือบ2 โล กัดเป็นเหยื่อยางตีนเตะครับผม ของค่ายหันษานะครับผมเบ็ด 6O นะครับผม หันษาเบ็ดนะครับผม สุดยอด โอ้กัดมันมากครับผมตัวนี้ <laughs> ส่งนิดนึงแล้ววัดสวนเลยนะครับผมตกใจมากผมนึกว่าไซส์ประมาณ 3-4 โลได้ครับไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มันครับผมตัวนี้ตึงๆเลยครับผม พอดีมีน้าที่มาตีเหยื่อสดมาตีด้วยกันนะครับเดี๋ยวลองไล่ดูนะครับน่าจะมีตัวอีกอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะกัดไหมเพราะว่า มันจะเที่ยงแล้วนะครับผมออกมาก็ จะ 10 โมงแล้วกะแวะมาเช็คครับผมโอเคสุดยอดตามกันต่อครับผมไป ลุยต่อ อันนี้ขึ้นขยับออกมา ไซส์ถือว่าโอเค มันสายนั่นแดดผมว่าน่าจะอยู่ใน ป่านี่แหละ ถ้าเช้าๆผมว่ารวยเลยล่ะ อยู่มุมนี้เลยเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวจะมาอยู่นี่ ตรงนี้แหละ ดันมาดันมา ลุยเข้ามา <laughs> ดูครับ เฮ้ย โอ้ อันตรายไม่น่าเข้ามานะครับ น่าจะไม่มีรองเท้าบูทนะ ไป ดูใส่ไว้แล้วไม่เก็บนะครับปลาก็ตายนะดู เก่าขนาดนี้ เราไปดูปลาไหลนะ โอเคครับ ปลาไหลซิ่งนะเกาะเกี่ยวไหมครับ โอ้เนี่ยครับนะ นี่ครับ สุดยอด เดี๋ยว มีตัวโดนแน่นอนครับแต่ตอนนี้ <laughs> เราได้2แต้มนะครับถ้านาเข้ามาก่อนผมว่าเราไม่มีทางได้แน่นอน <laughs> มาตีก่อนนิดนึงนะครับมันก็เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราตีอีกสักพักนะครับแล้วก็คงกลับมันแดดนะจะเที่ยงแล้วครับผมโอเค ก็ คงกลับเลยนะครับผมขอตัวกลับเลยนะน่าจะหมดเวลาแล้วเพราะว่ามันเที่ยงเที่ยงแล้วมันร้อนนะครับปลาก็น่าจะลงลึกแล้วก็สำหรับทริปนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับกะว่าจะมาเช็คหมายดูน้ำเฉยๆก็ผลประกอบการก็นะครับได้เป็น2แต้มนะครับผมประมาณไซส์ประมาณโลกว่า2โลครับโอเคขออนุญาตเก็บนะเพราะว่าช่วงนี้ต้อง กักตุนเสบียงนะครับ save ค่าใช้จ่ายนะครับผมครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามยังไงก็เจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับผม เห็นนะ โอ้โหเป็นฝูงเลย